โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ โอเค เราก็มาเข้าสู่ที่เกม LINE rangers อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ เราก็มาดูดีกว่านะครับผมว่าเราเก็บ ruby ได้ถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมของสัปดาห์นี้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ตอนที่ผมอัดคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวจะรับ ruby เลยดีกว่านะครับผม ผมเก็บ ruby ID 4นะ ก็หวังว่าจะเก็บถึง 3,000 แล้วกันนะครับผม เพราะว่าล่าสุดเนี่ย <laughs> หรือสัปดาห์เนี้ยผมดันจบลีกไม่ตรงเป้าหมายนะครับผม ตามที่ ผมได้พูด EP ที่แล้วไปนะครับผม หรือคลิปที่แล้วเนาะ ว่าจะพยายามให้มันจบลีกเพชร3ได้นะครับผม แต่ว่ารอบนี้ไปดูดีกว่าผมจบลีกเพชรไหนได้หรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ ดูหน่อยดิ คือปุ๊บ โอ้โห ได้แค่100เดียวนะครับผม <laughs> ก็ตามนั่นแหละนะครับผม เพราะว่าคือผมเหนื่อยนะครับผม <laughs> ผมเหนื่อยนะครับผม ผมก็เลยแบบ ตี PVP อะไรแบบนี้อยู่นะครับผม ตีไปตีมาอยู่เฉยๆก็ นอนหลับหนีจากโทรศัพท์มือถือนะ <laughs> นะครับผม ก็ยังดีนะที่ผมยัง ดันลีกหรือจบลีก ทอง1ได้นะครับผม ก็คือได้100 ruby นะ ก็ตอนนี้เป็น 2,900 แล้วนะครับผม ก็ ใกล้จะถึง 3,000 ruby แล้วล่ะนะครับผม เพื่อจะไปเปิดเกียร์8 ดาวชิ้นใหม่นะครับผม เป็นเกียร์โจมตีสกิลโดนแน่นอนนะครับผม เป็นเกียร์ของโคลาโบนะ เดือนหน้านะครับผม ก็เพื่อนๆก็สมควรเก็บแล้วนะครับผมนะ บอกกันอีกทีแล้วกันนะครับผม ว่าสมควรต้องเก็บแล้วนะครับผม ตัวก็ชงกาชาก็เหมือนกันด้วยนะครับผม เอาไว้เก็บโคลาโบ เอาไว้เก็บเปิดโคลาโบน่าจะดีกว่านะครับผม โคลาโบเดือนหน้าจะเป็นโคลาโบอะไรนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม คำใบ้ก็มาแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็คงจะไม่มีความสามารถเก่งพอที่จะ รู้เลยนะครับผมว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมนะ ก็ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับผม ก็ มาเดา มาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับผม ที่คอมเมนต์นี้นะครับผม คลิปนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆรู้เนาะนะครับผม โอเค 2,900 รูบี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับผม รอบหน้าก็ ถ้าได้อีก 100 รูบี้ก็จะเป็น 3,000 รูบี้พอดีเป๊ะ ถ้า เขาเรียกอะไร จบลีกเพชร3ได้นะครับผม ก็จะเป็น 120 ก็จะเป็น 300 เอ้ย ไม่ใช่ ก็จะเป็น 3,020 รูบี้นะครับผม อ่ะ ก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องดีเลยนะครับผม ก็จะได้เปิด1การันตีใช่ป่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูหน่อยนะ รอบที่แล้วไม่ได้พูดถึง นะครับผมว่ามันมีเป็นแบบไหนนะครับผมของการันตีเกลือ เอ้ยเกียร์ ไม่เห็น พูดว่าเกลือเลย <laughs> เฮ้ย พูดว่าเกลือนี้ไม่ได้นะ มันเป็นรางนะครับผม ก็นี่ไง นี่ไง สุ่ม อันนี้สุ่มอะไร เรนเจอร์เหรอ อันนี้ครบ7ครั้ง อันนี้15ครั้ง30ก็คือเลือกได้นะครับผมอ๋อนี่ไง15ครั้ง สุ่มอุปกรณ์จาก สุ่มจากอุปกรณ์6ดาวถึง8ดาวเลยเหรอ ไม่ให้ โอ้โห ผมจะมีโอกาสได้8ดาวบ้างไหม ผมก็กลัวมันออก6ดาวอ่ะแต่ก็หวังว่าจะออก8ดาวให้ก็แล้วกันนะครับผมเป็นโจมตีสกิลโดนแน่นอนเนาะ หวังว่าจะออกให้แล้วกันเนาะสำหรับเกียร์โคโดโบเดือนหน้านะครับผม ถ้าออกเป็น6ดาวก็รู้สึกเศร้าอยู่เหมือนกันเนาะถ้าแบบอย่างน้อยก็ได้การันตีเนี่ยได้ไปการันตี6ดาวผมก็ไม่เอานะ ถ้าเปิดไม่ได้เลยก็รู้สึกเซ็งเหมือนกันนะแต่ว่า มันก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะใช่ป่ะมันต้องมาสิ รูบี้ต้องเยอะอ่ะใช่ป่ะ <laughs> แต่บางคนไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วก็ตามที่ผมพูดไปเนาะ ใครแบบ ลงซวยจัดก็นั่นแหละก็ซวยมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกบสักหน่อยดีกว่านะกบไอดีผมตอนนี้มี อะไรยังไงบ้างนะครับผมกบ8ดาวอัลตร้านะครับผม8ดาวอัลตร้ามีเท่าไหร่เอ่ย มี22ก็ปั้นแม็กได้อีก1ตัวนะครับผมเป็นโคโรโบเดือนหน้าแหละ ส่วนแสงมืดนะครับผมมี46ตัวก็ปั้นได้2แม็กเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ น่าจะปั้นเป็นตัวเก่าไหมหรือว่าจะรอเปิดตัวใหม่ดีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเนาะ แสงมืด ที่ผมเคยเปิดได้ อ๋อมีไอ้ไว้แล้วก็ บาร์นักพยากรณ์ที่ใช้ง่ายแล้วก็ สล็อตผมว่าผมรอสักหน่อยดีกว่าเผื่อมันได้ตัวเจ๋งๆมากกว่านี้นะครับผมอย่างเช่นไก่ทองนะครับผม บาวไก่ทองไม่ก็บาว อะไรอะอนูบิสนะครับผม ไอ้พวกนี้อยากได้อยู่นะครับผมแล้วก็นาฬิกาปู่นะครับผมอยากได้ตัวประมาณนี้นะครับผมทางคอมโบเจ๋งๆนะฮะโหดๆเลยนะครับผมเพราะว่าเกียร์เนี่ยเราก็เริ่มหาแล้วนะครับผมไม่แน่นะครับผมเดือนหน้าเนี่ยผมอาจจะได้เกียร์เยอะก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมมีตั้ง 3,000 รูบี้อ่ะ ต้องอวยไว้ก่อนนะฮะต้องแบบอันนี้ไว้ก่อน <laughs> ต้องมั่นใจเขาไว้ก่อนนะครับผมเราแน่นอนนะครับผมเรามีรูบี้ต้องเยอะมันก็ต้องย่อมมีโอกาสได้เยอะ ใช่ไหมวะ คงใช่แหละนะครับผม <laughs> แม่ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าต้องมั่นใจเขาไว้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมเพื่อนๆถึงรูบี้ถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมก็บอกกันมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเก๊ก หาอะไรนะครับผม โอเค ต้นลีก PVP นะครับผมก็คือรีลีกเรียบร้อยแล้ว ต้นลีก PVP หรือต้นสัปดาห์เนี่ยก็จะเจอพวกคนเก่งเยอะเหมือนเดิมนะครับผมนะที่มันก็นั่นแหละมันก็รีตามกันมานะครับผมเดี๋ยวผมต้องลอง <laughs> เดี๋ยวผม รีตีสักหน่อยแล้วกัน ดูดิว่า ทีมมันเจ๋งขนาดไหนนะฮะ <laughs> สำหรับลีกแถวๆนี้ ก็เจ๋งก็เก่งอยู่นะ เจ๋งอยู่ นะครับผมแต่ว่า ไม่มีทีมมันอ่อนให้ตีเลยเหรอ นี่มีอยู่ <laughs> เราตีเลยแล้วกัน ทีมนี้ไม่ตัวยังไม่แม็กเยอะนะครับผม ก็น่าจะสู้ได้นะครับผม ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นตัวที่โหดอยู่เก่งอยู่ตัวดีมากเลยนะครับผม แต่ถ้ายังเลเวลไม่ได้แม็กเยอะเนี่ย เราก็สู้ได้ ดีอยู่นะครับผม หรือว่าเกียร์เขาอาจจะตึงจะโหดเนี่ย เราก็สู้ได้ยากเหมือนกันนะครับผม แต่นี่น่าจะสู้ได้แน่นอนผมมั่นใจนะฮะ นี่ ขออนุญาตตีหน่อยละกันนะครับผม ใครก็ไม่รู้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ท่านไอครับผม อย่างน้อยเรื่องนี้ผมก็เคยดูผ่านๆนะแต่ยังไม่ได้ดูแบบเป็นจริงเป็นจังนะ เรื่อง Overlord นะครับผม ก็พอรู้จักบ้างนะฮะ แต่ว่าไอเรื่องม็อบล่าสุดเนี่ยที่มาเนาะ ก็ เอาตรงๆนะ ก็ ผ่านๆตามเหมือนกัน แต่ไม่ได้ดูเลย นะครับผม แค่เคยได้ยินชื่อเฉยๆนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับผม ก็ได้มาอยู่ไอดีเดียวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมที่แบบว่าอย่างน้อยก็ได้จับจองลองเล่นดูนะครับผม อย่างน้อยก็คือได้แหละนะครับผม นะ แต่ละ ID เนี่ย ขอแบบตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับผม ที่มันเป็นคู่เทพ ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมที่ได้เล่นนะฮะ ถ้าไม่ได้เลยนี่รู้สึกเซ็งเหมือนกันนะฮะ <laughs> มันเหมือนแบบทำไมคนอื่นได้ทำไมเราไม่ได้อะ มันอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ก็เข้าใจเพื่อนๆเลยที่มันเปิดไม่ได้นะครับผม เกียร์ก็เหมือนกันนะ นะครับผม 8 ดาว 7 ดาวอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเล่นอีกทีมหนึ่งทีมสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผม ขอทีมแบบตึงๆเลย ลองดูดิ ไหนๆเขาก็เรียนมาแล้ว ทีมนี้ล่ะ เป็นไงบ้าง ก็ไม่ตึงหรอกนะ เพราะว่า ตัวเก่าๆเขามีเยอะนะครับผม แต่ถ้าเขาเกียร์โหดเนี่ยก็จะสู้ยากเหมือนกัน เราลองเล่นดูเลยดีกว่านะครับผม จัดไปเลย เลมเอมิเลียช่วยแบกหน่อย ผมจะหาเกียร์ใส่ให้เล็มกับเอมิเลียนี่แหละ กับบาวล็อกนะครับผม ให้มันโหดๆตึงๆไปเลยนะครับผม ถ้าได้โจมตีสกิลโดนแน่นอนมาเนี่ยใส่บาวล็อกแน่นอนนะฮะ ให้มันแบบ damage แบบรุนแรงเลยนะครับผม คือธาตุมืดมายิงหาย ธาตุมืดมายิงหายนะฮะ <laughs> สุดยอดเลยปะล่ะ คือลีกแถวๆตำนานเนี่ยเขาก็เล่นดีเหมือนกันนะ พวกบาวล็อก พวก combo แบบนี้นะครับผม เห็นเขาหยิบเล่นดูบ้างนะครับผม พวกตัว damage จริงๆอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าเราไม่ต้องไปถึงพูดถึง ลีกเขาหรอกนะฮะ เพราะว่าเราคงไม่มีวันที่จะไปถึงนะฮะ <laughs> ผมจะไม่เป็นคนแบบนั้นก็แล้วกันนะฮะ <laughs> รอให้ผมแบบ ได้แบบ ยืนแบบลีกตำนานสักครั้งหนึ่ง ก็ดีนะครับผม <laughs> ก็จะได้พูดคุยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ แบบประสบการณ์ของตนเองนะครับผม ผมเคยดูแต่ของคนอื่นเขานะว่ามันเป็นยังไงนะ เวลายืนลีกตำนานนะฮะ อ่ะผมกดอันนี้เลยนะครับผม อ้าว <laughs> ว่าจะกดออโต้ไปเลยนะครับผม ดันชนะแล้ว โอ้โห โอเคนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการดันลีกขึ้นเล็กน้อยนะครับผม มาเรียนลีกเป็น ทอง3แล้วนะครับผม <laughs> ที่จริงถ้าจบ ลีก สัปดาห์ที่แล้วนะ หรือก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ถ้าจบลีก เพชร3ได้ก็นี่แหละ ก็จะรีมาอยู่เพชรไอ เงิน ไม่ใช่เงินสิ มันอยู่ทอง3นะครับผม <laughs> ก็จะไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้หรอก นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน สรุปโดยรวมแล้วก็ได้มาเพิ่มอีก100 แล้วก็ได้มาเป็น 2,900 แล้วรอบหน้าก็อย่างน้อยก็ต้องจบ ทอง3ได้เหมือนเดิม เอ้ยไม่ใช่ทอง3เนี่ย ทอง1ได้เหมือนเดิม เพื่อจะได้100 รูบี้นะครับผมให้มันถึง 3,000 เพื่อจะไปเปิดเกียร์ โคลาโบเดือนหน้านะครับผม ก็ นั่นแหละ ต้องเก็บต้องอยู่ให้ได้นะฮะ <laughs> ลีกนี้ คือมันเหนื่อยนะครับผม มันก็เลยนั่นแหละ หลับที่จากโทรศัพท์ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ก็โอ้โห ที่จริงกะว่าจะพยายามให้มันขึ้นให้ได้อะ อย่างน้อยก็แตะสักปลายนิ้วก้อยก็ยังดีนะครับผม เนาะ ก็ ประมาณนี้เลยละกันนะครับผม อ่ะ เพื่อนๆก็ ขอพูดอีกทีละกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บกันด้วยละกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้พอเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดอะไร เยอะแยะนะครับผม โอเค หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็รบกวนเพื่อนๆนะครับผมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กันหน่อยกันละกันเนาะ และที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ บ๊ายบาย ได้เจอกันคลิปหน้าสาอยู่นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ช่วยฝากติดตามผลงานหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าคนดูเริ่มถดถอยลงแล้วนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผม บายจริงๆแล้ว จุ๊บ